ใจ พอดีหรือเปล่าไม่รู้ พอดีหรือเปล่าไม่รู้เพราะมันเป็นคนทำกับข้าวไม่ชอบชิมมันยังไม่ถึงเวลากินไง มีได้เหรอแบบนั้นมีเอาจริงๆไปดูเลยไปดูโอ้ไปดูโอ้ไปดู ไปดู ของขึ้นแต่เช้าเลยวันนี้ไปดู อะไรนี่อันนี้เวทีอันนี้เวทีกลางน้ำอ่ะแล้วคนตกปลาก็อยู่ตรงนู้นแล้วก็สระ โอ้พวกนั้นก็ <laughs> ตกปลา โอ้ แล้วก็เลยบอกว่า ก็เลยว่าโอ้ไปแบบนี้เลยไม่ใช่เขาไม่ได้ไปเพื่อนก็ส่งมาให้ เพื่อนก็ส่งมาให้เขาไม่ชอบตกแบบนี้หรอกก็ชอบตกที่เขื่อนที่ <laughs> ป่านนี้ก็คงแบบไอไส้แตกแล้ว ป่านนี้น่าจะจามหรือไอไส้แตกไปแล้ว ไอไส้แตกตายไปด้วย อย่าไปสงสาร ใส่ไม่ดี เสร็จแล้ว บนเวทีเขา เรียกปลาอะไรยาย บนเวทีเขาเรียกปลาอะไรยายไม่รู้สิปลากระจู้ โอ้ย แถมยังตกแล้วก็คงจะลากกันไปไหนได้เนาะโอ้เดี๋ยวนี้สระน้ำเป็นอย่างนี้นะถ้ามันเป็นสระ ถ้ามีแฟนบอกว่าขอไปตกปลาที่สระ ตามมันไปเลย เหมือนสนามฟุตบอลเหมือนกันเห็นแฟนชอบไปเตะฟุตบอลไม่ได้ไปเตะฟุตบอลหรอกมีพิตตี้ไปนั่ง โอ้โห ทำไปทั่วเนาะเขาเรียกอะไรการตลาดเนาะ การตลาด พวกนั่งดูก็เป็นบ้า ไม่ให้เมียทำอะไรแต่งตัวโป๊ให้ดู สนามบอลมีพริก ตี้มีแถวนี้ก็มีแถวนี้มี เมียบางคนไปจับได้ถึงสนามบอลตีกันหลายคู่แล้ว มีเวลามันมาพักเหนื่อยเวลามาพักเหนื่อยพี่ตี้ก็จะแต่งตัวแบบยั่วๆแล้วก็ไปนั่งตักเอ้ยพี่เหนื่อยเลยพี่เช็ดเหงื่อเช็ดอะไรให้เว้ย ต้องไปแอบดู จริงจริงมี โฟไม่เป็นอันเรียนหรอกเอามีจริงๆมี ตกปลาก็มีตกปลาก็มียายเพิ่งรู้นี่แหละยายเพิ่งรู้นี่แหละตกปลามี โฟไปดูน่ะตกปลามีเห็นไหมความแตกแล้วคนชอบตกปลาเห็นไหมไปดูพี่เถื่อนเลยพี่เถื่อนไปตกปลานั่ง แล้วเอาลงด้วยนะ คนที่ไม่ใจเป็น น้ำพริกน้ำพริก